ทุกคนต่างตกใจที่อนุเหวินปรากฏตัวที่จวนของพระเอกที่ว่าการอำเภอ อนุเหวินจึงรีบแอบอ้างชื่อพระเอกว่าพระเอกเป็นคนส่งอนุเหวินที่จวนนี้แล้วเขาก็ออกไปทำงาน แถมอนุเหวินยังทำหน้าที่จัดแจงเรื่องห้องพักให้กับทุกคน อาหารการกินต่างๆแทนนางเอกทั้งหมด และยังบอกนางเอกว่าได้ทำความสะอาดห้องให้นางเอกด้วย นางเห็นผ้าปูเตียงเก่าแล้วเลยจะเปลี่ยนชุดใหม่ให้ ทั้งนางเอก Khun Nuchie และชิงอินต่างก็อึ้งกันไปตามๆกัน เรียกว่าอนุเหวินอะมาทำตัวเป็นฮูหยินใหญ่กันเลยทีเดียว สักพักพระเอกที่กลับมาจากทำงาน เห็นอนุเหวินที่จวนก็ตกใจมาก อนุเหวินจึงแกล้งบอกไปว่านางเป็นห่วงพระเอกมาก จึงได้นั่งรถมาเอง และด้วยมารยาทพระเอกจึงสั่งให้กุ้ยไปไปเตรียมห้องให้กับอนุเหวิน แต่อนุเหวินก็บอกว่านางอ่ะจัดการเองเรียบร้อยแล้ว และยังได้เตรียมอาหารให้กับพระเอกด้วย แต่ว่าพระเอกเขาไม่อยากยุ่งกับอนุเหวินจึงรีบปลีกตัวออกไปก่อน แต่ว่าอนุเหวินก็หาเรื่องให้พระเอกไปเดินตลาดทะเลกับนางจนได้ โดยอ้างว่าผ้าปูเตียงของนางเอกเก่ามาก นางจึงอยากให้พระเอกไปเดินซื้อกับนางด้วยกัน พระเอกเห็นเป็นเรื่องของนางเอกจึงยอมตกลง ทางด้านนางเอกก็เดินออกมาเดินเล่นที่ตลาดกับสาวใช้ ก็ดันมาเจอผ้าป่าตาที่ร้านผ้า เพราะว่านางเห็นว่าพระเอกกับอนุเหวินมาซื้อผ้าด้วยกัน นางเอกไม่พอใจเลยขอกลับจวนก่อน และพอกลับมาก็มานั่งบ่นกับสาวใช้ว่าทำไมนางถึงหงุดหงิดเวลาที่เห็นอนุเหวินกับพระเอกก็ไม่รู้ สาวใช้เลยบอกว่านางอะเริ่มหึงพระเอกแล้วนะสิ ทางด้านกุ้ยไปเขาได้นำผ้าปูเตียงที่พระเอกเลือกมาให้นางเอก นางเอกเห็นแบบนั้นแล้วก็ไม่รับ กุ้ยไปจึงกลับไปรายงานกับพระเอก และยังเล่าเรื่องที่ได้ยินสาวใช้พูดกับนางเอกว่านางเอกหึงพระเอกจนไม่ยอมกินข้าวกินปลาแล้ว พระเอกก็แอบยิ้มเลยสิคะ แล้วก็รีบไปจัดโต๊ะอาหารให้กับนางเอกทันที แล้วก็เรียกนางเอกมาทานบะหมี่ที่เขาทำด้วยตัวเอง ซึ่งตอนนางเอกเห็นบะหมี่ก็ตกใจว่าสภาพมันอะไม่น่าจะเป็นบะหมี่เลย แต่พอพระเอกสารภาพว่าเขาตั้งใจทำให้นางเอกโดยเฉพาะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาทำมันล้มเหลวตั้งหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ทำมันออกมาจนได้ ก็พระเอกเขากลัวไฟขนาดนั้น เขาทำได้มาขนาดนี้ก็คือดีแบบสุดๆแล้ว และนางเอกที่รู้ดังนั้นก็ดีใจมาก เลยรู้สึกว่าบะหมี่ชามนี้มันอร่อยจริงๆ ทั้งที่ตอนแรกชิมไปแล้วบอกว่าเค็มมาก กุ้ยไปก็ได้แต่มองบนกับความพ่อแง่แม่งอนของพระเอกกับนางเอก ฐานะอนุเหวินที่ได้รับรู้ว่าพระเอกกับนางเอกนั้นคืนดีกันแล้ว ก็รู้สึกเสียใจที่ตนไม่เหลือใคร นางจึงนึกถึงตอนที่พระเอกเคยช่วยชีวิตนาง ตอนถูกโจรภูเขาฉุดไปขืนใจ อนุเหวินจึงบอกกับตัวเองว่าจะไม่ยอมเสียของตัวเองให้ใครเด็ดขาด ทางด้านเรือนจัดเลี้ยงวาลี มีหญิงสาวนักดีดผีผานางหนึ่งที่ชื่อว่าเหลียนเซียง มาขอสมัครเป็นนักดนตรีที่นี่ แม่นางสุยได้ฟังฝีมือการดีดผีผาของหญิงสาวคนนี้แล้วก็ประทับใจมาก ทั้งยังชมด้วยว่าหน้าตาหญิงสาวคนนี้งดงาม เหมาะกับเรือนจัดเลี้ยง จึงได้รับเหรียญเซียงไว้ แต่ว่าแม่นางสุยก็พบเห็นรอยแผลเป็นที่เกิดจากการทารุณกรรมของนายจ้างคนเก่า แม่นางสุยจึงสัญญาว่าจะปกป้องเหลียนเซียงเอง และนางจึงได้ไปหานางเอกที่ร้าน เพื่อซื้อแป้งน้ำเฟยหวานสูตรเดิมที่เป็นยาลดริ้วรอย และได้เล่าเรื่องของเหลียนเซียงให้กับนางเอกฟัง นางเอกจึงเต็มใจช่วย แล้วก็ให้แป้งน้ำมาจำนวนมาก ทางด้านชิงหวิน น้องสาวของนางเอกที่ตั้งใจจะไปสารภาพรักกับแม่ทัพเถาที่ค่ายทหาร ก็พยายามหาวิธีที่จะเข้าไปพบให้ได้ จนทำให้ตัวเองต้องข้อเท้าแพลง แม่ทัพเถาเลยเข้ามาดูแล และพออยู่กันสองคน ชิงหวินก็สารภาพรักกับแม่ทัพเถา แต่ว่าแม่ทัพเถาก็ปฏิเสธ เพราะเขามองว่าชิงหวินเป็นเพียงน้องสาว และแม่ทัพเถาก็มีหญิงในใจอยู่แล้ว ซึ่งชิงอินเองก็เสียใจมาก แต่ด้วยความที่นางเป็นคนแข็งๆ เลยไม่ยอมให้แม่ทัพเถาเห็นน้ำตาของตัวเอง วันต่อมาก็มีการจัดเลี้ยงและแสดงสินค้าของนางเอกที่เรือนจัดเลี้ยงวาลี ณ ขณะนี้มีการแสดงของแม่นางสุยที่งดงาม และนางเอกก็ขึ้นไปบนเวทีเพื่อเสนอสินค้าตัวใหม่ของทางร้าน สาวๆในงานให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก พระเอกอาหลางก็มาร่วมงานนี้เพื่อแสดงความยินดีกับนางเอกด้วย และก็ผลัดกันทำคะแนนให้กับนางเอก ซึ่งณขณะนั้นอาหลางสังเกตเห็นบุคคลน่าสงสัยในงาน จึงรีบตามไปทันที จนเขาจับผู้ชายคนนั้นได้ พอโดนเค้นความจริง ผู้ชายคนนั้นก็สารภาพว่ามีผู้หญิงปิดหน้ามาจ้างให้ก่อความวุ่นวายในงาน โดยการสาดเลือดหมู แต่ตนเองนั้นน่ะไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนั้นปิดหน้าคือใคร เมื่อการแสดงจบ นางเอกก็เดินมาหาแม่นางสุย และแล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อเหลียนเซียงที่อยู่ๆก็ทำท่าหวาดกลัวแล้วก็บอกทุกคนว่านางเอกคืออดีตนายจ้างที่ทำร้ายร่างกายตนอย่างแสนสาหัสจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ซ้ำยังเกลียดหน้านางและขายให้กับหอคณิกาด้วย เป็นเพราะว่านางเอกหึงหวงที่เหลียนเซียงได้เข้าไปคุยกับพระเอก แม่นางสวยได้ยินดังนั้นแล้วก็โกรธนางเอกมาก ผู้คนในงานต่างรุมประณามนางเอกที่เป็นคนจิตใจโหดเหี้ยม นางเอกที่ไม่รู้เรื่องก็พยายามขอโทษ แต่ว่าบาดแผลของเหลียนเซียงก็ยากที่จะให้อภัย พระเอกเขาจึงเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย และแล้วเหตุการณ์นี้ก็มีอนุเหวินที่คอยสังเกตอยู่ด้านบน เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของอนุเหวินที่จงใจตามหาเหลียนเซียง อดีตสาวใช้ที่โดนนางเอกคนก่อนนะทำร้ายร่างกาย และมีความแค้นใจนางเอกคนก่อนเป็นอย่างมาก โดยอนุเหวินให้หญิงสาวคนนี้ไปก่อกวนและแฉพฤติกรรมชั่วๆของนางเอกที่ทำไว้มากมาย เพื่อให้นางเอกไม่มีที่ยืนในตลาดทะเลอีก ซึ่งตอนแรกอนุเหวินก็ดูสะใจที่นางเอกโดนคนในงานประณาม แต่ก็ต้องเจ็บช้ำใจเพราะพระเอกปกป้องนางเอกทุกอย่าง เพราะว่าเขาอะแทบจะคุกเข่าแทนนางเอก เพื่อไม่ให้นางเอกจะต้องมาเสียใจกับเรื่องนี้ และเพราะว่าพระเอกกับนางเอกรักกันมากขนาดเนี้ยเลยสามารถที่จะคุกเข่าแทนกันได้ มันเลยทำให้แผนของอนุเหวินอะพังไม่เป็นท่า เมื่อพระเอกพานางเอกกลับมาที่จวนแล้วก็พยายามที่จะบอกเรื่องที่นางเอกไม่ใช่เนี่ยซางอีความผิดเหล่านั้นนางเอกไม่ได้เป็นคนก่อ แต่ว่านางเอกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่ตนจำไม่ได้จึงอยากอยู่คนเดียวและขอให้พระเอกออกไปก่อน พระเอกจึงต้องจำใจออกไปก่อนแล้วก็ไปลงกับคนอื่นที่ลานบ้าน ทุกคนปรึกษากันเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่ง Khun Nuchie จับโกหกของเหลียนเซียงได้ว่านางอ่ะโดนไล่ออกจากจวนจริงๆ แต่ว่านางได้รับเงินถึงร้อยตำลึงเลยนะเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่พอในงานเหลียนเซียงกลับบอกว่าตนถูกขายไปที่หอคณิกา ทุกคนจึงรู้ทันทีว่ามีคนบงการอยู่เบื้องหลังแน่นอน และแล้วคืนนี้ก็มีคนบุกเข้าไปทำลายร้านของนางเอก นางเอกกับพระเอกที่รีบไปที่ร้านทันทีและภาพที่นางเอกเห็นตรงหน้าทำให้นางเอกเสียใจมากจนยืนไม่อยู่ สุดท้ายแล้วพระเอกจึงได้บอกกับนางเอกไปว่าแท้จริงแล้วคนที่ทำผิดทั้งหมดคือเนี่ยซางอีนางเอกคนก่อน ส่วนนางเอกคนปัจจุบันคือจี้ม่านบุตรีของจี้หมิงดาบอันดับหนึ่งของทวนสมุทร และพอนางเอกได้นึกย้อนกลับไปในอดีตก็ปรากฏว่าพระเอกพยายามที่จะบอกนางเอกหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมพูดความจริงออกมาสักที นางเอกที่ไม่รู้ว่าจะช็อกเรื่องอะไรก่อนดีจะเป็นเรื่องที่ตนน่ะคือจี้ม่าน และไม่ได้เป็นคนทำเรื่องเลวร้ายทั้งหมด หรือว่าเรื่องที่พระเอกเองก็รู้ว่านางไม่ใช่เนี่ยซางอีแต่ก็ไม่ยอมบอกนาง หรือว่าเรื่องที่ร้านที่นางตั้งใจสร้างแต่ว่าต้องมาพังแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของตัวเองด้วย นางเอกทั้งสับสนแล้วก็โกรธพระเอกมากจึงได้ไล่พระเอกออกไป ลูกน้องของเสนาหลิงฉวยโอกาสในระหว่างที่เกิดเรื่องวุ่นวายนี้เข้าไปช่วยหัวหน้าพรรคเจียวหลงออกมา เพื่อให้มาทำงานสังหารพระเอกให้สำเร็จ และกุ้ยไปที่รู้เรื่องจึงได้รีบไปงานพระเอกว่าหัวหน้าพรรคเจียวหลงหลบหนีออกไปแล้ว พระเอกที่ยังเศร้าอยู่ก็บอกว่ารู้แล้วแต่ว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรเลย และแน่นอนว่าเรื่องวุ่นวายนี้ย่อมเป็นโอกาสที่ดีของอองฐานและเสนาหลิง เขาได้จัดการยืมมือคนในตลาดทะเลจัดการพระเอกได้ และเสนาหลิงได้วางหมากไว้แล้วเพราะเขาล่วงรู้แผนการของอนุเหวินที่ให้เหลียนเซียงไปทำลายชื่อเสียงของนางเอก เสนาหลิงจึงใช้ประโยชน์ตรงนี้ หากว่าเหลียนเซียงตายในวันนี้หลังจากแฉนางเอกไปแล้วทุกคนก็จะยิ่งเชื่อว่านางเอกเป็นฆาตกร และเขาก็สั่งให้นักฆ่าเข้าไปฆ่าเหลียนเซียงถึงในห้องเพื่อโบยความผิดให้กับนางเอก หลังจากนั้นพระเอกที่เพิ่งจะรู้เรื่องว่าเหลียนเซียงถูกฆาตกรรมแล้วและหลักฐานก็คือจี้หยกของนางเอก พระเอกกับกุ้ยไปจึงรีบรุดมาที่เกิดเหตุทันที เมื่อเขาเข้ามาพระเอกก็ทำทีว่าแค่จี้หยกชิ้นเดียวจะมาเป็นหลักฐานว่านางเอกคือฆาตกรเลยเหรอ และณขณะนั้นเอง จู่ๆเถ้าแก่หวังก็โผล่มาได้จังหวะ คือเขาอะได้มาขยี้ว่าจี้หยกของนางเอกมันมีมูลค่ามหาศาลเลยนะ และสิ่งเนี้ยมันจะมาหายแล้วก็ไม่อยู่กันที่นี่ง่ายๆเลยเหรอ ดังนั้นแล้วหลักฐานชิ้นเนี้ยมันชัดเจนขนาดนี้แล้ว เขาหวังว่าพระเอกจะคืนความยุติธรรมให้กับคนของตลาดทะเล คือพระเอกเขาโดนขู่แบบนี้เข้าไป และทุกคนก็อยู่ตรงนั้น เขาจึงต้องจำใจสั่งกุ้ยไปให้ไปจับกุมนางเอกเข้าคุกรอการไต่สวน เถ้าแก่หวังก็ยิ้มกุ้มกิ่มเพราะแผนของเสนาหลิงเข้าทางแล้ว ส่วนนางเอกก็โดนจับเข้าคุกไปแบบงงๆ แต่เท้าฉินก็มาเล่าให้นางเอกฟังว่าเหลียนเซียงตายแล้ว และหลักฐานคือจี้หยกของนางเอก นางเอกก็เพิ่งนึกได้ว่าจี้หยกของนางเอกหายไปจริงๆ แล้วแบบนี้แล้วคนร้ายดูเหมือนจะวางแผนมาอย่างดี และนางเอกก็ไม่มีหลักฐานที่อยู่ชัดเจนด้วย นางจึงไม่สามารถหลุดรอดจากคดีนี้ได้ ทางด้านพระเอกเขาก็วิ่งเต้นเรื่องของนางเอก เขาพยายามไปถามหาข้อมูลจากแม่นางสุย แต่ว่าแม่นางสุยปักใจเชื่อไปแล้วว่านางเอกทำร้ายเหลียนเซียง นางผิดหวังกับตัวของนางเอกมาก นางจึงบอกปัดและไม่ยอมช่วยพระเอก พระเอกเขาเลยวางแผนบอกให้กุ้ยไปช่วยเก็บความลับนี้ไว้ เพราะว่าหากเรื่องนี้แพร่งพรายไปถึงเมืองหลวง เขาก็ไม่อาจควบคุมมันได้อีกแล้ว ต่อมาพระเอกก็เข้าไปง้อนางเอกถึงในคุก เขาพยายามเอาอาหารมาให้นางเอกกิน แต่ว่านางเอกที่ยังสับสนเรื่องของพระเอกที่โกหก กับเรื่องของเหรียญซีที่เพิ่งตาย นางเอกจึงบอกว่านางกินไม่ลงหรอก และขอไม่เจอหน้าพระเอก อาหลางเองก็วิ่งเต้นเรื่องของนางเอกเหมือนกัน เขาคอยให้ลูกน้องคอยตามสืบหาหลักฐานพยาน ทั้งบุคคลและสถานที่ เพื่อให้นางเอกหลุดรอดจากคดีนี้ให้ได้ แต่ว่านางเอกก็คงหลุดรอดยากแล้ว เพราะว่าลูกน้องของเสนาหลิงกับเถ้าแก่หวัง ได้วางแผนไว้เป็นอย่างดี คือเขาอ่ะจะนำเรื่องของนางเอกไปให้เมืองหลวงรู้ และเขาจะบังคับให้นางเอกเขียนคำสารภาพผิดออกมาให้ได้ และคืนนี้เอง นางเอกก็โดนจับมัด และถูกบังคับให้ลงนามสารภาพผิดว่าฆ่าเหลียนเซียง นางเอกเองก็เริ่มแปลกใจว่าทหารพวกนี้คือคนของพระเอกหรอ และนางเอกก็เริ่มรู้ว่าพวกมันคือคนร้าย และนางจะไม่ยอม คนร้ายเลยจะขู่นางเอก และณขณะนั้นจู่ๆพระเอกก็ปรากฏตัวได้จังหวะพอดี เขาจึงเอาเหล็กร้อนๆที่คนร้ายมาจะมาขู่นางเอก เอาไปทาบที่ตัวของคนร้ายแทน จากนั้นเขาก็จับกุมคนพวกนี้เสีย นางเอกจึงสามารถหลุดรอดจากหายนะครั้งนี้ได้ และเมื่อพระเอกพานางเอกมาพัก นางเอกที่สับสนอยู่ก็คงงอนว่าการที่พระเอกมาช่วยนางมาทำดีกับนางขนาดเนี้ย อย่าคิดนะว่านางอาจจะหาย เรื่องที่เขาว่าโกหกนางไว้ ซึ่งพระเอกเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว เขาได้แต่กอดปลอบนางเอก เขาขอแค่อยู่กับนางเอก เพื่อปกป้องไม่ให้ผู้ใดมาทำร้ายนางเอกได้อีก และสิ่งนี้เองอ่ะมันเลยทำให้นางเอกสัมผัสได้ นางเลยยอมพระเอกแล้ว ทางด้านแม่นางสุย เอาจริงๆนางก็สับสนเรื่องของนางเอกกับเหลียนเซียงเหมือนกัน มันเลยทำให้นางไม่สามารถเล่นดนตรีในงานวันเกิดของเฒ่าแก่หวังได้ดี เฒ่าแก่หวังเลยมาละลานแล้วก็กลั่นแกล้งนาง ด้วยการให้นางดื่มเหล้าจอกนี้เพื่อเป็นการขอโทษ แค่นั้นแหละ กุ้ยไปก็ปรากฏตัวและขอดื่มเหล้าจอกนี้แทนแม่นางสุย